สวัสดีครับนี่ก็เจอช่างแม็กเลยครับวันนี้จะนำเสนอในทางการตรวจเช็คพัดลมนะครับ HATARI สิบแปด นิ้วอีกแล้วนะครับ อ่า นี่ครับแปดนิ้วอาการ เอ่อ สตาร์ทหมุนออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ เอ่อก็ในการเช็คง่ายๆนะครับนี่ไขควงครับ นี่ test ดูนะครับใบพัดหมุนลื่นไหม อ่าก็หมุนลื่นดีนะครับ ก็ถ้าหมุนลื่นก็ นี้เลยครับ แคปสตาร์ทพัดลมเลยนะครับ แคปสตาร์ท มอเตอร์นะครับ จะอยู่ตรงด้านหลังของนี่ให้แม่ก็เช็คคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ กีนะครับ สายเข้ามานะครับ แดงดำนะครับ ใส่ข้างไหนก็ได้นะครับเป็น C นะครับ C สตาร์ทนะครับ หนึ่งจุดห้า ไมโคร สี่ร้อย โวลต์นะครับ วัดเช็คดูก็ได้นะครับ บางทีอาจจะวัดไม่เสียนะครับ ใช่ไหมจะวัดด้วยอ่าคูณสิบดูนะครับ อ่าคูณสิบ คูณสิบ คูณสิบไม่ขึ้นนะครับ คูณ หนึ่ง เค ดูซิ เค ขึ้นไหม อ่า หนึ่ง เค ก็ขึ้นนะครับ วัดขึ้นนะครับ แต่บางทีอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ วัดอาจจะไม่เสียนะครับ ชัวร์คือเปลี่ยนนะครับ
ส่วนส่วนมากตัวนี้มันเสียด้วยเหรอ
ฮะ
ตัวนี้ก็เสียด้วยเหรอ
เสียพี่หมุนช้าหมุนเอื่อยสตาร์ท
อ๋อมันเกี่ยวที่มันหมุนช้าก็เกี่ยวกับตัวนี้ใช่ไหม
เกี่ยวด้วยถ้าบูทบูทบูทแกนต้องปกติกันนะ
เออ
ครับ
อ๋อ
บูทแกนปกติน้ำมัน น้ำมันด้าน
ไม่วันนั้นของหลานนะมันกด
น้ำมันน้ำมันต้องไม่แห้ง
กดกดเบอร์หนึ่งไปเบอร์สองเบอร์สามไม่ไปเลยเอ้าผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ
อืม ต้องดูน้ำมันแห้งหรือเปล่าบูทน้ำมันแห้งหรือเปล่าเช็คเช็คหลายอย่างอยู่ด้วย
ไม่รู้
ประมาณนี้ฮะใส่ปลอกข้อหดนะครับ
อ๋อ
กันนะครับ ใส่ข้อหดใส่ข้อหดหน่อยนะครับ ใส่มือดีหน่อยนะครับ ไปใส่แคปตัวใหม่นะ นะครับ ทางการเปลี่ยนนะครับ ปัด เอาท่านี้ก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้บักกีง่ายๆกันนะครับ ระวังอย่าให้โดนท่อหดนะครับเดี๋ยวมันจะ มันจะหดซะก่อน บักกี ตะกั่วใส่ที่ตัวขากันนะ ประมาณนี้นะครับขา เห็นไหมเอ่ย ก็ใส่ ขาใส่ไฟเข้าไปนะครับ อืม นี่นะครับ ประมาณนี้น่าจะโอเคนะ ใส่ท่านี้ก่อนแล้วก็หมุนนะครับ รอเย็นแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ดันท่อหดเข้ามานะ จะหดก่อนไหมเนี่ย ยกท่อหดเข้าไปนะครับ อืม อืมดันท่อหดไปประมาณนี้นะครับ ใช้ไฟหัวแรงนะครับ ใส่ความร้อนตรงที่ท่อหดนะครับ การ เวลาเปิดครั้งแรกหมุนไม่ค่อยออกนะครับสตาร์ทไม่ค่อยออกหรือว่า หมุนเอื่อยนะครับ ของมอเตอร์พัดลมของ HATARI นะ รุ่น สิบแปด นิ้วนะครับ ลองเปิดประมาณนี้ครับ นี่ใช่ไหมก็เช็คอาการไว้คร่าวๆแล้วนะครับจะ จะประมาณนี้นะครับ ใส่แล้วก็จะหมุน หมุนแรงกว่าเดิมนะครับ การก็คือรอบมอเตอร์เวลาเปิดจะหมุนช้าด้วยนะครับ เดี๋ยวกดสตาร์ทไม่ค่อยออกนะครับ ต้องเช็คด้วยว่าบูช น้ำมันไม่แห้งอะไรต่างๆนะครับ ตัวฝาล็อกไม่ค่อยแน่นนะครับ ปิดก่อนนะครับ มาขอประกอบ นะครับ ประมาณนี้สวมให้ตรงนะครับ ใส่ยากใส่แค่นี้มันต้องตรงๆนะครับ ไม่ตรงรูด้านหลังจะไม่ตรงไม่ ไม่เข้านะ ของพัดลม ทุกรุ่นนะครับ ยี่ห้อ ตรงๆนะครับตรงๆประมาณนี้ ใส่ตัวดึงเฟืองสายนะ โอเคครับ โอเค ลองเสร็จแล้วก็ลองเปิดดูอีกทีนึงนะครับ หมุนแรงไหมนะครับ โอเคครับแรงนะครับ การสตาร์ทไม่ออกนะครับเปิดลมไม่ออก พัดลมหมุนเอื่อยนะครับ บางทีวัดไม่เสียนะครับ ไม่ใช่ว่าเออวัดไม่เสียแล้วไม่เปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะหลงประเด็นได้นะครับ โอเคครับช่างแมวขอจบแนวทางการเช็คซ่อมพัดลม HATARI สิบแปดนิ้วครับอาการ หมุนเอื่อยหรือว่าสตาร์ทไม่ออกครับเวลาเปิดสวิตช์ครั้งแรกนะครับ ก็หวังว่าจะมีเป็นแนวทางแก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการเช็คตรวจซ่อมนะครับขอบคุณครับ